การเปิดหางตากับการกระชับเอ็นตานะคะ เหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะ มีคนที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ แล้วก็อาจจะไปดูรีวิว หรือว่าดูรูปหลังทำแล้วงงว่าแผลมันก็อยู่มุมๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วมันต่างกันยังไงนะคะ มันต่างกันที่คอนเซปต์ทั้งสาเหตุการเลือกเคส แล้วก็วิธีการแก้ปัญหานะคะ จริงๆการทำมันก็อาจจะแบบคล้ายๆกันในบางมุมนะคะ เป็นอย่างนี้การเปิดหางตา เรามักจะเปิดในคนที่อายุน้อย แล้วก็เป็นคนที่รูปตาสั้นมาตั้งแต่กำเนิด หรือว่าอยากให้ตายาวขึ้นนะคะ เราก็จะแบบเหมือนกับเลาะแล้วก็ดึงหางตาออกมาให้มันยาวขึ้น แล้วก็เบิกให้กว้างขึ้น เพื่อให้คนไข้เนี่ยมีรูปตาที่ยาวกว่าเดิมนะคะ ส่วนการกระชับเอ็นตาล่างเราจะทำในคนที่อายุเยอะ โดยเฉพาะประมาณแบบห้าสิบขึ้นไปที่ต้องการตัดถุงใต้ตานะคะ หรือตัดถุงใต้ตามาแล้วแต่ตาแบะ เพราะว่าเวลาคนอายุเยอะเนี่ยไอ้ไอ้หนังตรงเนี้ยเปลือกตาล่างตรงเนี้ยมันหย่อนมันจะแบะได้ง่าย เราจะดึงอย่างเงี้ยเหมือนขึงขึงให้มันตึงขึ้น มันก็จะหายแบะนะคะ โดยที่รูปตาของคนไข้เนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวขึ้นด้วยวิธีการทำที่แตกต่างกันในบางรายละเอียด เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้เลยว่าเออมันเลือกเคสต่างกันปัญหาต่างกันทุกอย่างต่างกันหมดเลย ยกเว้นรอยแผลมันอยู่ใกล้ๆกันคล้ายๆกันเท่านั้นเองค่ะ
Doctor Vii Clinic.